เอาละครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ใกล้จะทำสารเนาะ แล้วก็ต้องแต่งต้นแต่งพุ่มให้โปร่งให้โล่งไว้เพื่อที่ทำใบต่อไป พอไม่ทำสาร ผมก็จะแต่งเรื่องผมประมาณนี้นะ แต่งให้โปร่งประมาณนี้ เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยฉีดยาเข้าไปอีกหน่อยก็ ใบก็จะเต็มพอจะได้เวลาทำสารต่อไป ตอนนี้ก็อายุประมาณ 3 ปีกว่าๆนะ เดี๋ยวว่าผมก็จะเริ่มทำสารแล้ว ใบเต็มทำสารได้เลย แล้วก็ ต้นนี้ก็ จะแต่งแค่แขนงใน อย่างเดียว เพราะกิ่งเกิ่งเขาก็สวยอยู่แล้ว ตัดยอดออกอีกหน่อยสวยเลย ขอโทษนะพอดีวันนี้แดดไม่ค่อยมี ช่วงฟ้าฝนนะ คงจะไปมืดนะ นี่ก็จะแต่งทรงผมก็จะประมาณนี้ เหลือบนอีกหน่อยไม่แต่ง เพราะว่า ฝนตกก่อน เดี๋ยวก็จะมี อะไรอัปเดตเดี๋ยวอัปเดตลงเรื่อยๆนะ ประมาณนี้ขอบคุณครับที่เข้ามาดูมาชมติชมได้นะครับ